ชุดกุญแจและรีโมทของจักรยานไฟฟ้า กุญแจที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษคือกุญแจหลักใช้สำหรับเปิดปิดการทำงานของระบบครับ ตัวที่มีปุ่มแดงๆนะครับ พอกดดูจะมีไฟออกมา ตัวนี้เอาไว้สำหรับล็อกล้อข้างหลังครับ ตรงนี้คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการล็อกล้อ วิธีการปลดล็อกก็แค่หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกล้อแล้ว รีโมทใช้สำหรับล็อกแล้วก็ปลดล็อก แล้วก็ตรงปุ่มสายฟ้านะครับ สามารถกดสองครั้งเพื่อเปิดการทำงานของระบบได้ วิธีปิดการทำงานของระบบกดปุ่มปลดล็อกหนึ่งครั้งครับ